พาผมไปพระราชวังหน่อยได้ไหมครับอ๋อผมเป็นตำรวจนะไม่ใช่แท็กซี่พาผมไปหน่อยได้ไหมครับผมบริการประชาชนอ๋อก็ได้ก็ได้ขึ้นรถมาเลย ถึงแล้วขอบคุณมากครับผม แม่ตำรวจบ้านเขานี่บริการดีจังเลย เอาจับกูทำไมเอา ตรงนี้เหรอพระราชวังเบกกิงแฮมน่ะโอ้มีตำรวจเต็มเลยเข้ามาได้ปะเนี่ย ไอ้หนุ่มไปอยู่ที่ทางเดินห้ามมายืนขวางรั้วตรงนี้บังเตือนครั้งที่หนึ่งแล้วนะอ้าวเข้ามาได้เหรอโอเคโอเคสวัสดีครับคุณตำรวจผมเป็นคนส่ง KFC อ่ะมีคนสั่งออเดอร์ข้างในนั้นอ่ะผมขอเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมจะไปส่งของข้างในอ่ะอ๋อใช่ฉันว่าฉันสั่งไปอ่ะนะเข้าไปเลยเข้าไปเลยโอเคขอบคุณแต่พาไปหน่อยได้ไหมเพิ่งมาอ๋อได้ตามมาตามมา <laughs> เอาปีนขึ้นมาเลยเหรอ อ้าวจะผมไหมอ่ะนี่คือการทดสอบเว้ยและแกก็ล้มเหลวเอาก็มึงบอกกูเข้าไปได้กูว่าเชื่อมึงดี
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 
นี่พาผมมาที่ไหนเนี่ยฮะเอ้าก็คุกไง โอ้โหกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนไอ้ ตอนนี้เราเป็น Royal Guard แล้วตอนนี้เราเดินเข้าไปในวังแบบสบายมากได้เลย ดูเหมือนว่าหน้าที่ของ Royal Guard คือยืนเฝ้าเหรอเราเดินเข้าไปข้างในได้ไหมฮะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่มเพิ่งมาใหม่ใช่เปล่านี่มายืนตรงนี้ถ้าป้อมยามมันเต็มแล้วก็ยืนใต้ที่ซุ้มประตูหรือตรงนี้ก็ได้ยืนเฉยๆอย่าไปไหนนะ โอเคแล้วเข้ามาแล้วที่ไหนวะเนี่ยตรงนี้พระราชวังเหรอ <laughs> เกลาเดียจะนะ อุ้ยเกือบโดนพวกราชวงศ์แล้วเนี่ย โอ้นี่ห้องอะไรอ่ะเยี่ยนี่ห้องกษัตริย์เหรอห้องราชาเฮ้ยโอ้ยแบบนี้มันต้องลองนั่งบัลลังก์โอ้ยข้าคือราชา สวัสดีครับท่านราชวงศ์มีอะไรเหรอฝ่าบาทฉันต้องการให้นายเนี่ยไปหาบริการให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่าแค่เนี้ยโอ้ได้เลยครับฝ่าบาท เอาใครเนี่ยเอาประชาชนมาทำไมเนี่ยเฮ้ยผมมาที่ผมหาเพื่อนผมอยู่อ่ะเพื่อนผมสีดำๆอ่ะหาเจอบ้างไหมอ๋อนี่มาห้องนี้เจออยู่คนหนึ่งตามมา
Oh, hell no!
ฝ่าบาทครับนี่คือบริการคนใหม่ของท่าน ไม่เอาไม่ใช่เขาออกไปเดี๋ยวนี้ไปโอ้ผมแค่มาหาเพื่อนเฉยๆ โอ้พระราชาครับผม big fan เลยผมแฟนตัวยงเลยโอ้จะพาเขามาทำไมเนี่ยพาเขาเข้าไปเลยแต่ท่านราชาครับคุณคือไอดอลผมเลยครับผมคุณนอนกินภาษีวันๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมนี่รอย่อกาดฉันต้องการให้นายเนี่ยไปเฝ้าหน้ารั้วที่หน้าพระราชวังได้เลยครับผม มาทำอะไรที่นี่เนี่ยผมก็ปกป้องคุณอยู่ไงเนี่ยกลับไปที่หน้ารั้วนู่นโอเคโอเคกลับไปก็ได้ เอาใครเนี่ยเต็มเลย
ท่านบอกว่าท่านต้องการประชาชนนี่ไงประชาชน
ผมรักราชาผมรักราชาประชาชนว่าในวังวุ่นวายมากฉันจะไปอยู่ในวังสักพักนะซีพีมาขับรถผมวะจีครับจีครับ แกชื่อซีพีหรือไงออกไป ฉันจะขับเองตำรวจไม่ต้องแล้วแต่ท่านครับผมขับเก่งมากเลยครับผมเคยแสดงในเรื่อง Fast 20ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก่อนท่าน เฮ้ยเดี๋ยว หยุดหยุดก่อนเดี๋ยวโดนนะเอายิงจ่ามให้ยิงอีกแม่งเอ้ยเดี๋ยวโดน อ้าวเกมแล้วเป็นไงล่ะฮะ เอาล่ะเราเฝ้าถึงตอนคืนเลยอย่างเงี้ยจ่าอยู่ป่ะไม่อยู่ขอไปเดินสูดอากาศหน่อยคงไม่เป็นไร
2 hours later.
อ้าวสวัสดีครับผมมีอะไรเนี่ย
ว่าไงครับว่าไง
ขอบคุณที่ให้ยืมรถนะครับผม เอ้า รถหายวันนี้ครับผมขอติดรถไปด้วยได้ไหมอ่ะพาผมไปส่งที่ราชวังหน่อยพอดีผมมาเดินลาดตระเวนแถวนี้เอาได้ขึ้นมาขอบคุณมากครับผมตะกี้ผมเห็นคนขับรถชนมั่วระวังด้วยนะแถวเนี้ย ขอบคุณมากครับผมแม่ ว่าไงมีอะไรตำรวจ ผมมีภารกิจสำคัญครับผม เกี่ยวกับพระราชา อ้าวโอเค เข้ามาได้มา ตามผมมาด้วยครับ เชิญครับผม ฮ่าพระราชามาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเว้ย แล้วก็ถ้าจะเปิดประตูห้องนี้ได้ต้องยศสูงๆเลยอ่ะไหนดูผลงานนี่ดูผลงาน อ้าวออกไปแล้ววะโถเอ้ย
Money.
ตู้ ATM มันต้องมีเงินเยอะมากแน่นอน ไหนแล้วเราโดนไหวหัวด้วย ต้องหนีให้เกิน2 นาทีตังถึงจะเด้งเข้ากระเป๋าเรา โอเค นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ รู้ยังวะ กูว่ามันขับเมื่อกี้แม่งรู้แล้วชิบหายแล้วเร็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 วไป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  โอ้มันยิงล้อผมโอ้จีสไอ้ fuck the police ยิงปืน ฮ่าฮ่าไปมองไรมองไรมองไรไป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 ชู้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  ไอ้แกอยู่ในรถฉันนี่นะออกมาเลยไอ้อ้วนเอ้ยแม่ง ไอ้นี่มันขโมยรถผมไปหารถเอาเองดิพวกขี้แพ้เอ้ยไอ้โอ้มันด่าตลอดทางเลยไม่มีสมาธิขับรถโอ้ เออไม่ใช่นะ โอเคเรารอดแล้วขึ้นยังไงเนี่ยเฮ้ยตำรวจช่วยก่อน คุณครับคุณจะหยุดอยู่ตรงไฟเขียวไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมจะล็อกล้อคุณฮะทีหลังจะจอดตรงไฟเขียวนะโอ้ได้ตังค์แล้ว เอาก็มึงเรียกให้กูหยุดไม่ใช่เหรอโอ้แต่ต้องจ่ายค่าปรับอีก <laughs> เออรู้แล้วว่าเป็นตำรวจไม่ต้องโชว์ก็ได้ เอาตำรวจทำร้ายคนครับเอาผมถ่ายอยู่นะเอาถ่ายคลิปอยู่ เฮ้ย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 เอาตีกูทำไมเนี่ยเอ้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้ตำรวจเด็กเกรียนนี่แม่ง เออโอ้ my god เหรอไอ้พวกเด็กเกรียนนี่ เฮ้ย เออผมป้องกันตัวมึงดูตำรวจพวกนี้ดิเย้ เอาขับรถภาษาอะไรวะไป เอาไอ้จราจรนี่เอ้ยเอา เฮ้ยเอากูติดเลยรถตู้มันจะทำอะไรอ่ะมันจะล็อกล้อรถผมเฮ้ยนี่มันกระบวนการนี่นะ เฮ้ย ล็อกล้อเหรอ มึงล็อกล้อกูเหรอเฮ้ยมึงล็อกล้อกูเหรอไอ้พวกนี้โดนกู เฮ้ยตำรวจครับช่วยด้วยครับมีคนยิงกันแล้วแถวนี้ครับล็อกล้อเหรอมานี่มานี่เอ้ยอย่ายุ่ง <laughs> อย่ามาล็อกล้อผม ว่าแล้ว ก็โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะถ้าใครดูถึงตอนนี้ต้องขอขอบคุณใจมากนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมใช้เวลาถ่ายค่อนข้างนานนิดนึงนะครับเลยลงช้าหน่อยนะครับก็ลงช้าดีกว่าไม่ลงก็ <laughs> ใช้เวลาถ่ายคลิปนี้ประมาณ 2-3 วันก็เข้าใจผมด้วยนะเอาละแต่ก่อนจากกันไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนและคำถามคือถ้าคุณมาเป็น Royal Guard คุณจะทำอย่างไร นะโอเคและสำหรับเกม Roblox แบบ Buckingham Palace ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า